ซ่อมมุ้งให้ชูชิอีกแล้วค่ะ ครั้งนี้แม่เย็บอย่างนี้เลย ให้น้อง ให้น้องเดินเข้าเดินออกเองได้ค่ะอย่างนี้ ทำทำก่อนค่ะ เดี๋ยวคืนนี้ไม่มีให้น้องนอน เดี๋ยวยุงจะกัด เมื่อวานก็เย็บมุ้ง วันนี้ก็เย็บมุ้ง พอดีว่าแม่มีผ้าผ้าคลุมโต๊ะอาหาร อันนี้อยู่พอดีค่ะ ใช้ได้ เห็นไหมคะลมลมเย็นนะคะ แถวตรงนี้ลมเย็นค่ะ เห็นไหมคะ ชายเขาจะพัด ชายผ้าพัด ไม่ร้อนค่ะ ปกติแม่ก็จะใช้ชีวิตประจำวันอยู่ข้างนอก โดยที่ไม่เปิดพัดลม ไม่ไม่เปิด ไม่ใช้พัดลมกันเลยค่ะ อากาศตรงนี้มันไม่ร้อน มันเย็น อากาศมันถ่ายเท ลมลมทะเลมันพัดมาค่ะ ชีมีบ้านใหม่อีกแล้ว หนูอย่าทำขาดอีกนะลูกนะ ขาดรูเดิมคงไม่ขาดแล้ว คงจะเป็นเป็นรูใหม่แล้วแหละ ถ้าเกิดจะขาด คงไม่ใช่รูเดิมแล้วแหละ ห้ามทำรูเดิม ห้ามทำรูใหม่ขาดนะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ ชี้หนูลองออกมาสิ ชี้หนูลองออกมาสิคะ ชี้ออกมาสิ หนูออกได้ไหมอ่ะ ออกมาลูกมา ออกมาเร็ว ชี้ออกโชว์หน่อยเร็ว มาออกมา เดินออกมา เดินออกมาลูก ฮะอาจารย์เอเดินออกมาสิคะ แม่ทำให้ใหม่อีกแล้วนะ ฮะ เนี่ยไอ้ตรงนี้ก็เย็บให้มันต่ำลงน้องจะได้ไม่เอาขาเกี่ยว เวลาเดินเข้าเดินออกค่ะ มาออกมา ออกมาสิลูกมาออกมาสิ ชอบไหม ดีกว่าเก่าแล้วเนี่ยฮะ โอ้ย ออกมาสิลูกมา ออกมา ออกมาสิลูกมา มาลูกมา ตามแม่มา ออกมาสิ ลองออกมาสิลูก ออกมา อ่ะคนเก่งมาแล้ว ออกมา <laughs> อาจารย์อี หนูเดินเข้าได้ เดินเข้าได้ เดินออกได้นะคะ โอเคไหม เอาแบบนี้ไม่ทำพังอีกนะ อ่ะไม่มีไอ้นี่กัดนะลูก ไป ไป เดินออกมา เดินออกมา เดี๋ยวป๊าป๊าทำอาหารให้กิน เดินออกมา เดินมาเร็ว เดินมา เดินมา เอ๊ะ คนเก่ง คนเก่งจังเลย